ชมอันนี้คือ อะไรนะปืนยิงแม็กเนาะที่ซื้อมาใหม่ นี่ยังไม่ได้แกะกล่องเลย ใช้ไงก็ไม่รู้ใช้ไม่เป็นเดี๋ยวลองเปิดดูนะคะ อันนี้ก็แถมลูกแม็กมาให้ด้วย หนึ่งกล่อง อันนี้เป็นตัว แม็ก โอเค เดี๋ยวเราลองมาใส่ลูกแม็กกันนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะ ใส่ลูกแม็กเนาะ อันนี้ปืนมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ใส่ลูกแม็กก็ ตูดมันนะคะ กดลงแล้วดันขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นเหมือนเราเนาะ นี่นะคะ มันจะอยู่ด้านปลายนี้เนาะอันนี้ใส่ลูกแม็ก กดลงนะคะ แล้วดันขึ้นแบบนี้มันจะเด้งออกมาแบบนี้ ก็จะมีราง โผล่ให้เราใส่ลูกแม็ก นะคะ ทีนี้ ลูกแม็กที่เขาแถมมา ก็ตามรูปเลยมันจะมี3แบบ แบบเหลี่ยมแบบงอแบบตัวทีนะคะ ทีนี้ ดูนะคะมันจะเป็นแบบนี้ ใส่แม็กใส่ลูกแม็กนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่นะคะหงายขึ้น หงายขึ้นนะคะ แล้วใส่ลูกแม็กไป หงายขึ้นนะคะ เสร็จแล้ว ตัวนี้นะคะ ก็หงายขึ้นเหมือนกัน แล้วกดมันจะมีสปริงมีแรงต้านแล้วกดล็อกแบบนี้นะคะ ทีนี้วิธีการใช้นะคะ เราก็หมุนไอ้ตรงเนี้ยไปให้แน่นๆเลยนะคะ หมุนหมุนตอนแรกมันจะอยู่ คลายๆอย่างนี้ใช่ไหมคะเราหมุนหมุนเข้าไปให้สุด เสร็จแล้วเราก็วาง แบบนี้นะคะ กด ให้ขนานกับพื้นไม้ไปนะคะ กดอย่างนี้ ปั๊บเนี่ยค่ะ เข้าไปแล้ว โอเคไหมคะ อันนี้คือวิธีการใช้ เราต้องกดแนบไปเลย ไม่งั้นมันจะไม่มีแรงแม่แรงส่ง เมื่อกี้เราก็ทำไม่เป็นนะคะ เพิ่งเรียนเมื่อกี้ โอเคประมาณนี้นะคะ วิธีใช้แม็ก